เริ่มต้น การเรียนการบวช การบวชถือว่า เราได้มาเรียนรู้หลายๆอย่าง ดังคำดังคำที่เขาพูดว่าบวชเรียนเขียนอ่าน บวชมาแล้วเราต้องเรียนเรียนให้เกิดความเข้าใจในหลักธรรมต่างๆอย่างเช่นวินัยบ้างธรรมะบ้างพุทธประวัติบ้าง เรื่องความแก้กระทู้ธรรมบ้างเรื่องศาสนพิธีกิจกรรมต่างๆเราก็จะต้องใฝ่เรียน เหตุผลที่จะต้องเรียนนั้นก็ต้องเราต้องเข้าใจว่าเรานับถือพุทธศาสนาเราก็ต้องเรียนวิชานี้ ให้เข้าใจว่าเราเป็นชาวพุทธ เราก็ต้องเข้าใจในคำสอนของพระพุทธเจ้า ในเบื้องต้น ในเบื้องต้นในการเรียนนั้นธรรมะของพระพุทธเจ้าแต่ก่อนไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่เป็นหมวดเป็นหมู่ ไม่ได้อยู่เป็นหมวดเป็นหมู่พระพุทธเจ้าก็สอนทำไปเรื่อยๆมาตอนหลังก็ได้สังคายนาไว้เป็น เป็นหมวด เป็นหมวดเป็นหมู่เรียกว่า เรียกว่าตอนหลังก็ได้จารึกเป็นอักษรว่าเป็นหมวดเป็นหมู่โดยโดยอาศัยหมวดเป็นปิฎก สุตตันตปิฎก วินัยปิฎกอภิธรรมปิฎก เป็นหมวดหมู่แต่กระนั้นตั้งแต่โน้นตั้งแต่ครั้งพุทธกาลตั้งหลังพุทธเจ้านิพพานแล้ว ศาสนาศาสนาของพระพุทธเจ้านั้นก็ขยายมาเรื่อยๆเรื่อยๆมาจนถึงสุวรรณภูมิ สุวรรณภูมิก็มีประเทศไทยเป็นต้น ได้เข้ามาในในเมืองไทย มาทั้งเถรวาทมาทั้งมหายาน ในเมื่อเข้ามาในเมืองไทยพบมีคนนับถือโดยเฉพาะเถรวาท นิกายอย่างพวกเราปัจจุบัน ที่ปฏิบัติที่บวชอยู่นี้คือบวชในในนามเถรวาท เถรวาท ในเมื่อบวชมาแล้วก็มีกุลบุตรเลื่อมใสในทางพุทธศาสนาบวชมากเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆหลักสูตรตอนนั้นยังไม่มีเลย <coughs> ยังไม่มีหลักสูตรนักธรรมตรีโทเอก ตั้งแต่พระพุทธเจ้าก็ไม่มีหลักสูตรอย่างนี้ไม่มี ไม่มีหลักสูตรตรงนี้ใครเป็นคนทำขึ้น มาช่วงสมเด็จพระมหาสมณเจ้า ผู้ทรงรจนาหนังสือหนังสือพวกนี้ ในนี้เราเขียนไหมมีเจ้าของหรือไหม
คณะอาจารย์สำนักพิมพ์
เนี่ยมันคณะทีหลังเนาะแต่ว่าคนรจนานี่ก็คือ
เรียง
สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมวชิรญาณวโรรส ในนี้ก็ไม่เขียนไว้เลยคนคนที่นั้นไว้ สมเด็จพระมหาสมณเจ้าก็เลยทรง ทรงปรับระบบการศึกษาของคณะสงฆ์ขึ้นให้เป็นให้เป็นชั้นๆก็ได้ค้นหนังสือพวกนี้เอามาจัดมาเป็นระบบ ค้นข้อธรรมต่างๆในพระสูตรในพระวิธรรมในพระวินัยค้นมาเป็นสูตร สูตรนักธรรมชั้นตรีสูตรนักธรรมชั้นโทนักธรรมชั้นเอก สูตรก็ พิมพ์เป็นเล่มเป็นเล่มขึ้นมา ที่เรื่องหนึ่งอย่าลืมว่าเป็นของพระมหาสมณเจ้าเป็นคนที่เอาข้อธรรมต่างๆเป็นเอาข้อธรรมต่างๆนำมาใส่เป็นหมวดเป็นหมู่ไว้ เพื่อให้เราเพื่อต้องการให้กุลบุตรบวชมาได้เรียน ได้เรียนหนังสือ ก็จัดเป็นระบบว่านักธรรมชั้นตรี
อืม
ชั้นระบบนวโกวาทต้องเรียนก่อนเพราะ นวโกวาทเราต้องรู้ผู้มาใหม่ต้องไปรู้ เราจะต้องเข้าใจในตัวตัวนี้อีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นวันนี้ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาในเนื้อหาสาระในในข้อธรรมก็จะมาทำความเข้าใจว่านวโกวาทคือ คืออย่าง นวโกวาทมันคืออย่างเขาจะต้องหูหน้าตามัน หน้าตานวโกวาท นวโกวาทถ้าจะแปลแล้วแปลว่าคำสอนผู้มาใหม่ คำสอนผู้มาใหม่ เริ่มตั้งแต่ศัพท์ตัวนี้ นวศัพท์ ตัวนี้ไม่ใส่สระนะ นวศัพท์ เออนวกะศัพท์ บวก โอวาทะ ก็สนธิเข้ากันเป็น นวโกวาทไม่ต้องจุดนะผมอธิบายอธิบายให้ฟังไปเฉยๆไม่ต้องจุด ไปเลย สนธิเข้ากันนวกะบวกกับโอวาทสนธิเข้ากันเป็นนวโกวาทแปลว่าคำสอนผู้มาใหม่ อันนี้คือคำสอนผู้มาใหม่เพราะฉะนั้นนวโกวาทนี่จึงได้เรียกว่าคำสอนผู้มาใหม่ คือยังยังไม่ได้บวชบวชมาอยู่แต่ได้เรียนยังต้องต้องเรียนผ่านตัวนี้ก่อน ในหนังสือนวโกวาทมันจะมีอยู่สองส่วน ส่วนหนึ่งเรียกว่าวินัย หน้าแรกเลย เห็นไหมโอเล่ ส่วนสองเรียกว่าธรรมะ หน้าสี่สิบสามถ้าจำไม่ผิดเมื่อกี้ นี่ส่วนแรก หน้าสี่สิบสามคือมีอยู่สองส่วน ในนวโกวาทส่วนวินัยนั้นเราได้เรียน เราได้เรียนมาแล้วจบไปแล้ว เริ่มต้นตั้งแต่ปราชิกสี่สังฆาทิเศษสิบสามอริยสอง นิสกียปาจิตี สามสิบปาจิตีเก้าสิบสองเสกยวัตรเจ็ดสิบห้าอธิกรณสมถะเจ็ด รวมเป็นสองร้อยยี่สิบเจ็ด นั่นคือในส่วนวินัย ทีนี้เราวันนี้เรามาเริ่มต้นในการที่จะต้องเรียนข้อธรรมการเรียนข้อธรรมนั้นเรียนข้อธรรมนั้นข้อธรรมมันอยู่ที่ไหนในบัดนี้ ปกติข้อธรรมต่างๆมันอยู่ที่ตัวคนหมด บ่ได้อยู่ที่บ่องอื่น ข้อธรรมพระพุทธเจ้าเนี่ยมันอยู่ในตัวเจ้าของหมดทุกอย่างบ่ได้เรียนนอก บ่ได้เรียนถึงดวงจันทร์บ่ได้เรียนถึงดวงอาคารบ่ได้เรียนถึงจักรวาลต่างๆบ่ได้เรียน บ่ได้เรียนเลย ข้อธรรมต่างๆมันจะอยู่นำเจ้าของหมดทุกอย่าง เพียงแต่ว่าเจ้าของเข้าใจในการที่จะเอามาใส่ได้บ่ คำว่าเจ้าของในที่นี้คือร่างกายของแต่ละลงแต่ละคนละคน ร่างกายประกอบไปด้วยนามและก็รูป นามคือตัวไหนรูปคือตัวไหน รูปคืออาการสามสิบสองที่ทรงอยู่เดินได้ไปได้นี่ตัวรูป นามก็คือตัวจิตตัวใจมองบ่เห็น นี่อยู่ในร่างกายของเราเลย ตัวจิตตัวใจนี่แหละประกอบกันสองอย่างเป็นรูปร่าง เป็นรูปร่าง รูปจะขาดนามไม่ได้นามก็จะขาดรูปไม่ได้ จะไม่อยู่จะไม่อยู่เป็นคนถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ ขาดขาดบ่ได้ใจเป็นนายกายเป็นบ่าวแต่ใจกับบ่าวนี่นายกับบ่าวจะต้องอิงอาศัยซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นการเรียนธรรมะไม่ได้เรียนนอก ไม่ได้เรียนไม่ได้เรียนไปข้างนอกเลยการเรียนธรรมะ บางครั้งวิชาเรียนธรรมะบางครั้งเราเบื่อเบื่อเบื่อ เรียนไปมาเกิดความเบื่อโอ้ยเบื่อแห้งได้ เซ็ง แต่ถ้าเราเจาะลึกจริงๆถ้าสนใจจริงๆเรียนนั้นมันจะเกิดความเพลินไปในตัว มันจะเกิดเออ จังสี่เนาะเออใส่ใจเฮ้าสมือเป็นอย่างนี้เออ ใจอยากถ่ายภาพออกมาเอ่อถ่ายวิดีโอออกมาเออมันจังสี่เนาะมันอยู่ในมันอยู่ในตัวเฮ้าเลย บ่ได้อยู่ข้างนอกพ่อแม่เลยเรียนธรรมะ วินัยก็คือการวินัยก็อยู่น้ำตัวเฮ้า พระพุทธเจ้าตรัสวินัยตอนไหนตรัสวินัยตอนที่ภิกษุได้ทำผิดแล้ว จึงได้ตรัสห้ามออกมาแต่ว่าส่วนธรรมะนั้นเป็นธรรมชาติอยู่กับโลก เกิดขึ้นก่อนพระพุทธเจ้าอีกอยู่กับโลกนี้ธรรมะจึงเรียกว่าธรรมชาติ ธรรมะคือธรรมชาติ ถ้าตอบแบบนักรักคำตรีเขาเรียกว่าธรรมะคือคำสั่งสอน คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเรียกว่าธรรมะ ถ้าตอบแบบที่ลึกเข้าไปอีกก็เรียกธรรมะก็คือตัวธรรมชาตินั่นเอง ธรรมชาติที่อยู่คู่กับโลกมา เพราะฉะนั้นมื้อนี้เราเริ่มเรียนมื้อนี้ บ่ได้เรียนตัวอื่น เรียนก็อยู่ในเจ้าของอีกคือเราเรียนตัวเจ้าของนอกจากว่าเขาเข้าใจเรื่องนวโกวาทเนาะ ใจเรื่องนวโกวาทเราก็เริ่มเข้ามาในเรื่องหัวข้อ หัวข้อที่เรียน ผมจะสอนไวไปนะ ผมจะรีบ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 ไวเหตุผลที่สอนไวเพราะอย่าง เหตุผลที่สอนไวเพราะสอบในพรรษา สอบไปขนาดนี้ ปุ๊บปั๊บปั๊บนี่นี่ก็จะถึงเลย เพราะแต่สิ้นเดือนนี้ปุ๊บกันยานี่โบนานเลย เผลอถ้าเรียนหนังสือหนังสือไวไวแห้งเวลามันไวปึ๊บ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 ถ้าสอนซาซาไปเรื่อยๆบ่ทันการ บ่ทันการ ผมก็จะสอนแบบไวๆสอนไวๆแต่ให้มีการการเขียน การเขียนต้องเป็นการบ้านต้อง ต้องมาตอบปัญหาจากสาม ตอบปัญหาก็ ประมาณสักห้าชุด ทำการบ้านก็ประมาณห้าชุดเฉพาะวิชาธรรม ผมกำหนดไว้แล้ว กำหนดไว้แล้วเพราะว่าสอบก็ก่อนก่อนออกพรรษาเจ็ดวัน ที่เบิ่งมือนั่นไผเบิ่งกับไผเบิ่งโอเล่บ่หรือไอ้ตัวนั้น อยู่ประมาณวันที่สิบห้าหรือสิบหก สิบห้าสอบเสร็จสอบเสร็จก็อยู่สองมือออกพรรษาสั่นมันไว้แต่ก่อนแต่ก่อนมันจะสอบแล่มสองคำเดือนสิบสอง สมัยก่อน แล่มสองคำเดือนสองเลี่ยนก็แต่ก่อนเลี่ยนก็บ่ได้เข้าพรรษาเลี่ยนเลย ก็เลี่ยนแต่ก่อนเขา เยาวชนมาบวชบวชเขาบวชไหวบวชนาแรง บวชนาแรงวันวิสาขะหลังวันวิสาขะนั่นแหละ แรมค่ำหนึ่งเดือนแปดนั่นแหละจะเรียนเลยตั้งแต่ก่อนเข้าพรรษาเดือนหก จะเรียนเริ่มเรียนเริ่มท่องเริ่มนั่นเริ่มนี่เลย ตอนนักเรียนก็ต้องท่องปกติวิชาพวกนี้เป็นวิชาความจำเด้อ ต้องพยายามจำให้ได้ พยายามช่วยตัวเองให้สุดสุดแรงเลย จึงคอยหาจึงคอยหา โตซอยอีกทีหนึ่ง ต้องช่วยตัวเองให้สุดแรงเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้วิชาในการช่วยมันมีเยอะอยู่แต่ตอนนั้นเดี๋ยวจึงค่อยว่ากันเรามาเรียนรู้ก่อน เรามาเรียนรู้เรื่องนี้ก่อน ให้เราได้เข้าใจแต่ละหมวดแต่ละหมวด ไปก่อน เพราะฉะนั้นการเรียนถือว่าเป็นปัจจัยอันสำคัญเรียนตอนแรกก็เข้าสู่ทุกขะ ทุกขะ ทุกขะคือหมวดสอง ทุตัวนี้คือสองเนี่ยทุกขะแปลว่าสองนะ ทุกขะคือหมวดสองก็คือสองคือสองเรียนเรื่อง ตอนแรกเรื่อง เรื่องธรรม ธรรมมี อุปการะมาก สองอย่าง วันนี้ผมจะสอนให้จบ สองหมวดเลย หนึ่ง
สติ
สติ สอง
สัมปชัญญะ
สัมปชัญญะ เมื่อกี้ได้พูดว่า เราเรียนเราเรียนอยู่ในตัวของเรา ทำมีอุปการะมากสองอย่าง เขาก็มานึกเอ๊ะ เขามาทำมีอุปการะเป็นอย่างมันจึงมีอุปการะ มีอุปการะหลายแห่งแท้ แห่งจนว่าเป็นอุปการะมาก เพราะมันเป็นตัวที่ เปรียบเสมือน เปรียบเสมือนหางเสือเรือจะต้องคอยงัดคอยอะไร ให้เรือไปไปได้ถูกทางอันนี้อย่างหนึ่ง ไปช่วยอุปการะข้อธรรมอื่นๆอย่างเช่นเรานั่งเรียน นั่งเรียนอันนี้เรามีสติ ข้อธรรมสองอย่างมีถ้าไม่มีสติเราจะไม่เข้าใจ มีสัมปชัญญะรู้สึกตัวว่าบัดนี้เรากำลังนั่งเรียนอยู่ ธรรมเหล่านี้มันอยู่กับตาเฮาบ่ได้อยู่บ่ได้อยู่ข้างนอก บ่ได้อยู่บนกุฏิบ่ได้อยู่มองนั่นเฮาบ่ได้ไปตามมา อยู่กับตาเฮาหมดสุคน หมดสุคน คนเฮาในโลกนี้ถ้าว่าเฮ็ดหยังถ้าว่าขาดสติสัมปชัญญะนี่ เฮ็ด เฮ็ดไปบ่ถือ เขียนหนังสือก็เขียนผิดๆถูกๆแต่ว่าถ้ามีสติกับสัมปชัญญะนี่เฮ็ดไปก็ถูกต้อง เออเฮ็ดไปถูกต้องมีสติดี อ้าว เต้หลับบ่ถ้าหลับต้องยืน ฮะ หลับต้องยืนแก้แก้ง่วงโมคคัลลานะนะ ถ้าหลับต้องยืนยืดเส้นยืดสายให้เดินก็ไปก็มาแล้วมานั่งใหม่ ถ้าหลับถ้าง่วงเดินไปมาอนุญาตเดินแล้วก็ไปลูบหน้าลูบไงแล้วมานั่งใหม่ ทำมีอุปการะมากสองอย่างสติ ทำความเข้าใจว่าสติคืออะไร สติคืออะไร อ่านเบื้องต้น ฮะ
ช่วยให้บุคคลไม่ประมาท
เอาอ่านดังๆ
สติ
ให้ใครอ่านก่อนเอาเอาเริ่มต้นอย่างนี้ก่อน
ช่วยให้บุคคลไม่ประเมิน
ก็ให้ พระเปาะก่อนเอาอ่าน
ไม่ประมาท
ช่วยให้ช่วยให้บุคคลไม่ประมาทเลิศเลอเผลอตัว
อ่านผิดอีก
เออ
สัมปชัญญะ เตือนบุคคลให้รู้สึกตัวในการประพฤติปฏิบัติสู่ทางที่ดี ที่ชอบถูกต้องไม่เสียหาย ตั้งมั่นอยู่ในคุณงามคุณงามความดี บุคคลผู้มีสติสัมปชัญญะ ประจำสันดาน จะกระทำการใดย่อมไม่มีผล ย่อมไม่มีความผิดพลาด
น่ะนั่นคือ สติกับสัมปชัญญะใช่ไหม สองอย่างเลยใช่ไหม หรือหรือสติอย่างเดียว
สติกับสัมปชัญญะสองครับ
สติเขาจะถามว่าสติใช้ในเวลาไหน สติใช้ในเวลาการทุกเมื่อ ใช้ได้ทุกเมื่อมีสติหูสึกโตไปอยู่กับจิตกับใจกำกับตัวจิตตัวใจหูสึกโตอยู่ตลอดทุกเวลา สติตัวนี้คู่กับสัมปชัญญะ สัมปชัญญะเนี่ยหูสึกตัวในขณะที่กำลังทำกำลังพูดกำลังคิดอยู่ หลังทำหลังพูดหลังคิดตัวตัวสัมปชัญญะเกิดขึ้นที่หลังสติสติจะอยู่ในตัวเราก่อนที่จะทำจะพูดจะคิดก็อยู่ในนี้ เพราะฉะนั้นสตินั้นจึงได้มีหน้าที่ในการที่จะดูแลจิตใจ ทุกเวลา ก่อนทำก่อนพูดก่อนคิด ขาดสติไม่ได้ ทีนี้ถามว่าทำมีอุปการะมากสองอย่างนี้ ถ้าเราขาดขาดในการ ขาดในการมีสติมีสัมปชัญญะ กิจการต่างๆทำย่อมไม่ไม่สำเร็จผล ไม่สำเร็จผลจะเกิดความ จะเกิดความพร่องในการทำงานเพราะฉะนั้นการทำงานเราจะต้องมีสติกับสัมปชัญญะอยู่เสมอ ตัวนี้ก็เลี่ยงจากนะเฮาอยู่ที่ใจ ใจเป็นตัวตั้งใจตัวนี้โมเมนต์เป็นก้อนเนื้อเลย จิตหรือใจนี่จิตหรือใจมีหน้าที่อยู่สี่อย่างจำเห็นคิดรู้ แต่เขานั่งอยู่นี่เออ เปิดปุ๊บโอ้สติ ความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้สึกตัวเออนี่ใจ ใจไปหูสติกำกับอยู่ใจไปหู ใจไปหูปุ๊บนั่นนั่นคือใจ ใจมีหน้าที่ในการจำเห็นคิดรู้ในหน้าที่ในการจำสิ่งต่างๆจำตัวบท จำหนังสือจำบทสวดมนต์จำบทให้พร ก็มีหน้าที่ของใจเลย ปากได้ว่าจมปั๊บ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 แต่ปากไม่ได้จำเลย ตัวจำพุ่นใจ ทวนแสดงอาบัติสัพพตาปฏิโยโรมีสัพพตาปฏิโยโรมี ตัวปากไม่ได้จำตัวที่จำคือใจ ตัวที่ใจมีสติไว้มีสติระลึกโต้ต้องมีผิดเด้โต้ต้องมีถือสติกำกับ นี่ให้ง่ายๆนะนี่ให้ง่ายๆให้ก็คิดง่ายๆจำเห็นใจก็มีหน้าที่ในการเห็นสายตาที่มอง มองไปนี่เห็นทุกอย่าง ปกติสายตาไม่ได้เห็น ตัวที่เห็นคือใจ ใจจะบอกบอกว่าเห็นปุ๊บนั่นก็จบนี่นั่นคือใจบอก แต่ว่าตัวเลนตานี่เป็นสื่อเป็นสื่อตัวส่งส่งเข้าไปสู่ใจแค่นั้นเอง ตัวเลนตาไม่ไม่ได้เห็น ถ้าควักใจออกมาปุ๊บเอาแต่เลนตาปุ๊บมองไม่เห็น เลนตาไม่ไม่มีหน้าที่ในการ ในการรู้ ในการเห็น เพียงแต่เป็นตัวส่งเท่านั้นเองเป็นเลนที่ส่งเข้าไป อันนี้คือหน้าที่ของใจจำเห็นคิด ใจก็มีหน้าที่ในการคิดคิดดีคิดชั่วคิดร้ายคิดอะไรต่างๆสารพัดคิด ใจที่จะคิดดีๆก็จะต้องให้มีสติและสัมปชัญญะในการคิด สติไปกำกับใจอีกทีหนึ่งกับสัมปชัญญะจึงเรียกว่าเป็นอุปการะ จำเห็นคิดรู้ หู้ก็มีหน้าที่ของใจคือกัน หู้มีหน้าที่ของใจ เป็นหน้าที่ของใจหู้นั่นหู้นี่ หู้บทนั่นหู้บทนี่ปุ๊บปั๊บ นั่นเป็นหน้าที่ของใจเพราะฉะนั้นการเรียนตัวนี้คือเรียนในตัวเราเอง เป็นข้อธรรมที่พระพุทธเจ้าท่านได้เปิดเหมือนกับ
อะไร
เปิดภาชนะที่คว่ำให้ความหงาย สมเด็จพระมหาสมณเจ้า
สี่สองหก
กรมวชิรญาณวโรรสจึงมา
ต้องเฮ็ดหยัง
จึงมาเขียนเป็นบท
หลวงพี่เป็นหยัง
จึงมาจัดเป็นบทในการศึกษาเราเรียนของกุลบุตรของเมืองไทย จัดเป็นหมวดเป็นหมู่ว่าอันนี้ควรที่จะเข้าอยู่ในนักธรรมชั้นนี้จัดเป็นนักธรรมชั้นนี้อันนี้ควรที่จะเข้านักธรรมชั้นโทอันนี้ควรที่จะเข้านักธรรมชั้นเอกจัดให้มีการเรียนการสอนและให้มีการสอบธรรมสนามหลวง ต้องการที่จะให้กุลบุตรเข้ามาและบวชเรียนและจะได้ได้เรียนรู้ และก็จะเป็นมาตรฐานในการที่จะ สอนกันในการที่จะเรียนกันคือไม่สเปะสปะเหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนมันจะสเปะสปะ สเปะสปะไม่มีใครจัดระบบในการเรียนก็จะต้องไปดูแต่พระไตรปิฎกปิฎก ก็เลยมันจะยากก็เลยจัดเป็น ในการสอนแบบนี้ในแผนกธรรม ในพระไตรปิฎกมันจะไปสู่เข้าเข้าไปสู่แผนกบาลีอีกถึงจะจบ ในพระไตรปิฎกในส่วนแผนกธรรมอีกส่วนหนึ่งเท่านั้นเองไม่เยอะ อันนี้อันนี้คือธรรมมีอุปการะมากสองอย่างสติความระลึกได้ได้ทุกเมื่อ สัมปชัญญะความรู้สึกตัว ธรรมทั้งสองอย่างนี้ ย่อมไปมีอุปการะ คือได้มีความอุปถัมภ์แก่ข้อธรรมอื่นๆที่เราเฮ็ดอย่างอื่น อันนี้คือ ธรรมมีอุปการะมากสองอย่างเข้าใจ ใครสงสัยอะไรเอา เต้ สงสัยอะไร ฮะ ต้องหัดสงสัยนะเป็นนักเรียนต้องมีสุจิปุริ สุ ฟังฟังด้วยดี จิ จิเรียกว่าอะไร จิคิด จิต้องคิดไปด้วยในขณะที่ฟัง ปุ ต้องนึกว่าส่วนไหนที่ไม่ไม่เข้าใจรีบถาม ปุจฉานะ ลิลิขิตลิเขียน ต้องหาเศษกระดาษมาเขียนด้วยอย่าอย่าเขียนใส่เล่มนั่น หาเศษกระดาษเขียนเขียนเขียนเล่นๆนะถ้ามีถ้ามีโอกาสเขียนก็เขียนช่วยความจำอันนั้นคือหัวใจของนักเรียน หัวใจของนักเรียนอันนี้คือทำมีอุปการะมากสองอย่างก็จะผ่านไปเลยเลย ผ่านไปเลย ผ่านไปเลยก็จะเน้นในเรื่องในการตอบ ตอบธรรม ตอนนี้ก็จะให้การบ้าน ทำมีอุปการะมากสองอย่างต่อไปทำ ทำอะไร
แก้ไข